สวัสดีครับ สวัสดี มือปืนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ใน Deadbolt อีกครั้ง วันนี้ไม่ได้อยู่ล็อบบี้นะ อยู่ตรงนี้ พอดีผมจะมาซื้อปืนนิดหน่อย นะครับ แล้วมีอยู่ เก้าสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ ปืนหลักเนี่ยผมว่า น่าจะใช้ไอ้ Headhunter ก่อน ส่วนปืนรองเนี่ยอยากจะได้ปืนที่มี กระสุนเยอะๆ มันไม่มีแฮะ Flashbang น่าสนใจอยู่นะ หรือเราเอานี่ดี Blunderbuss อันนี้มันเหมือนเป็น shotgun นะครับ แต่ยิงได้นัดเดียว อืม ผมเอานี้ดีกว่า ปึ๊บ อ่า exit ไป ครั้งที่แล้วเนี่ยเราจบที่ อืม ด่านของซอมบี้ใช่ไหม เรียบร้อยไปละ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่สิ มันยังไม่ขึ้น เราต้องไปนั่งโต๊ะก่อน เออ นั่งนี่ก่อนนะฮะ Sit and talk เรามา talk กัน ไหนภารกิจคืออะไร No Heart Vampire Flock อ่า พวก Vampire นะครับ ข้อมูล พวก Dancing Vampire จะไม่สังเกตเห็นคุณ ถึงแม้ อ๋อ จนกว่าคุณจะยิงพวกมัน หมายถึงยังไง หมายถึงว่าพวกที่เต้นอยู่เราไม่ยิงมันก็ได้เหรอ แวมไพร์คือพวก undead ที่ตัวสูงนะครับ อืม มันอันตรายมากกว่าพวกซอมบี้ด้วย แล้วก็ให้ make sure ในทุกๆกระสุนที่เรายิงออกไป อ่า อืม เดี๋ยวลองดู มันจะสักแค่ไหนกันเชียว อ่า ให้กดฝั่งนี้นะครับ นี่ไง เอ้ย ดิดิ ร้อยเยรอยเย้ายังไม่ทันได้ดูเลย อ๋อ พวกนี้ป่ะ พวก Reaper อย่างนั้นเหรอฮ่า อะไรเนี่ย Boogeyman คืออะไร ผมผมไม่แน่ใจแฮะ เข้ามาแล้ว ฝากนายด้วย อ๋อ นี่เป็นแก๊งเดียวกันบ่ จัดมาครับ ผมต้องมี เอาดิพ่อมาเนี่ย เอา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 มีดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวลอง test ดูก่อน ผมไม่มั่นใจนะว่า จะไหวไหม แสดงว่าพวกที่เต้นอยู่เนี่ย อ่า เขาจะไม่อะไร แต่ว่าไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เจเนี่ย ผมว่าไม่ไม่น่ารอด โอ้ เอ้ย เปิดปุ๊บเอาเลย ถ้างั้นก็ต้อง อ่า เดี๋ยวอันนี้ผมขอลองเทสดูก่อนนะ มานี่ มานี่ มีไม้ใกล้ ไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ย อย่านะ โพ่งมาสิครับมาคุณเปิดมา ความแม่นเท่านั้นที่จะกินทุกอย่างสิ่งได้เปิดมา อ๋อมันเป็นมันเป็นประตูผลักครับทุกคน เนี่ย เพราะฉะนั้นต้องรีบวิ่งออกให้เร็วนะครับเออ มันเดินด้านบนได้งั้นเรา อ่า นี่ก่อนปืนมีเยอะอยู่นะครับมันไม่น่าเห็นผมมั้งในความมืดหรือเปล่าวะ อ๋อมันอยู่อีกห้องโอ้โหยิงเกอร์เลยเฮ้ย นี่ยายา เฮ้ยจะ มือลั่นกดผิด ไว้ก่อนไว้ก่อน เปิดปุ๊บ โพ่ง อ่าเข้ามาทีละคน ทีละคนทีละคน กำลังตั้งใจอยู่นะ อ่าเปิดปุ๊บยิงเปิดปุ๊บยิงเดี๋ยวข้างล่างนะไว้ก่อนมันมี คีย์การ์ด เขาเรียกคีย์การ์ดแสดงว่าน่าจะต้องไปหาคนนี้ อ่าไฟปิดไม่ได้ด้วย ต้องยิงกระถูกแล้วครับปุ๊บปุ๊บลง นี่ลงมาลงมาเจ๊ลงมา ถ้าผมขึ้นปุ๊บ มีคนได้ยิน มีคนได้ยิน มีคนได้ยินได้ยิน อาจจะกระสุนหมด กระสุนหมด เอ้ย เอ้ย แสดงว่าอันนี้ผมไม่ผมเพิ่งเคยกดลองนั่งนะคือถ้านั่งเนี่ยเหมือนมันจะเห็นแต่ว่ามันจะยิงเราไม่โดนโอเค มา ความรู้ใหม่เปิดปุ๊บ ยิง แสดงว่าเราก็จะยิงมันไม่โดนต้องรอมันลุกขึ้น เพราะฉะนั้นแล้ว เอ้ยโอ้โหไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เมื่อกี้ผมยิงไม่โดนได้ไงวะเนี่ย มาเองมาเองมามาใหม่ เอาไปคนละนัดเอาไปคนละนัดไหมล่ะ ออกมา รอออกมารอออกมาอันนี้ยิงไปก่อน ขึ้นมา เห็นแล้วนะครับ เห็นแล้วยังไงเห็นแล้วยังไงรอมันเดินครับ ถ้ามันเดินมันจะเสียจังหวะดีเล ดีเล ดีเลก็บ้าแล้ว ยิงสวนซะเร็วเชียว เฮ้ยนี่ติดด่านเดียวตายสี่ห้ารอบไม่ได้เนี่ย เกมเร็วฮะเกมเร็ว ต้องเล็งดีๆครับผมว่าถ้าเล็งดีๆอ่ะได้อยู่ ได้หนึ่ง ลงมาเจ๊ลงมา เฮ้ย เอามันวิ่งขึ้นไปด้านบน โถ่เอ้ย เฮ้ยมันยิงไม่โดน อ้าว โอ้โหตายละปืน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  โอเคเปลี่ยนละ เออ อย่าเพิ่งเห็นนะอย่าเพิ่งเห็นนะ โอ้โหศัตรูมันเยอะเกินเอาจริงนะ แสดงว่าพวกนี้ก็มองไม่เห็นในที่มืดใช่ไหมเองเป็นแวมไพร์ยังไงวะเนี่ย ฮะ มองไม่เห็นในที่มืดอะ หรือเปล่าวะอย่านะอย่าเห็นนะ อ่าไม่เห็นจริงด้วยเรียบร้อยแล้วแหละบอกเลย เรียบร้อยแล้วแหละ อันนี้ยูซี่นะครับอ่าเรามี Headhunter อยู่เดี๋ยวผมไปยิงตัวด้านบนก่อน อืม เปิดเข้ามา เล็งดีๆเล็งดีๆ อย่าอย่าอย่าโอ้มันมองไม่เห็นจริงด้วย สบายแล้ว เก็บยูซี่มาครับ เออ ลุกมาลุกมาตรงนี้ยังมืดอยู่ คีย์การ์ดอยู่ด้านบนครับ ผมต้องไปเอาคีย์การ์ดก่อน โอ้โหยากยากจริง ตามหา information อีกแล้วเหรอ โอ้ผมไม่ได้ลงท่อเลยฮะ ผมมาทีเดียวหลังนี่เลย อ่ะมาไหนซิ information คีย์การ์ดได้ครบแล้วนะครับอ๋อนี่นี่นี่ ชึบ กดกดไปก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยผ่าน quest ตายไปกี่ตัวเนี่ยน่าจะ หกตัว หรือเปล่าผมไม่ได้นับนะเมื่อกี้หกหรือเจ็ด เฮ้ยสี่เอง ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ ปลอบใจตัวเอง ว่าไม่เยอะ นะมา แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ใช้มีดด้วยนะ อ่า มีศพมากมายเต็มไปเลย จำไม่ได้แล้วว่าใครตายไปบ้าง อาวุธช็อตกันเป็นอาวุธที่รุนแรงเวลายิงระยะใกล้เมื่อใกล้กับประตูนะครับ เอ๊ะ มันบอกใบ้อะไรหรือเปล่า ทำไมถึงมีคำว่า shotgun โผล่มา แสดงว่า โอ้โห ตัวผู้หญิงนี่ผมเกลียดมากเลย แสดงว่าเราอาจจะต้องใช้ shotgun นะครับ หมายถึงว่า นั่นไง อันนี้ปืนอะไรไม่รู้ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ มา shotgun มา โอ้โห กระสุนโอ้โห อย่างกระจายเลย เฮ้ย รีเลย รี <laughs> รี เฮ้ยเห็นได้ไง อ๋อ ด้านบน อย่า ต้องแบบนี้ แล้วก็รอ ใช่ไหม รอใช่ไหม โอเค เข้าใจ อย่าเห็นเยอะ อย่าเห็นเยอะ อย่า ลงก่อน ลงก่อน หนีครับ หนี เอ้ย อือหือ เล่นไงล่ะทีเนี้ย โอ้โห มันจะดักเยอะเกิน ทุกที่เลยหรือ คือมานี่ เดี๋ยวนะ ผมมี Headhunter อยู่ นางจะเห็นผมไหมเนี่ย นางจะเห็นไหม เก็บมา โอเค Sawed-Off นะครับ น่าจะได้ใช้คิดว่า เอ้ย ไม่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 นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า เหมือนมันเห็นนะ ในที่มืดเมื่อกี้ เข้ามา ก็เข้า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 มาเข้ามันไม่ เปิด เปิดอาจจะ อ่า เยอะไป <laughs> เยอะไปนะฮะ นี่เลยทัก นี่เลยแล้วกัน ลงมาไหม อย่างน้อยหนึ่งคนอ่ะ ผมฆ่าได้แน่ ลงมา ลงมา เฮ้ย ทีละ ทีละ โอ้โห ทีละคนดีเพื่อน ลงมาทีละ พร้อมพร้อมพร้อมกันหลายๆคนแล้ว ไม่ได้ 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 เอาอีก เอาอีก แล้ว ดังแก๊กเลย <laughs> เมื่อกี้สลับอะไรไปวะเนี่ย อืม มา ได้อยู่ ได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย นี่ไง ไปหนึ่งนัด ลงมาไหม ขอปืนหน่อยเพื่อน โอ้ combat shotgun สวย มาครับ อุ๊ย โอ้โห เยอะ เยอะ เยอะมาก เยอะอะไรขนาดนั้น อืม ลง สวย เอาเออเออเห็น เห็น เห็น มันเห็น มันเห็นจริงอะนั่นน่ะ ผมยิง ยิงมันได้ไหม ยิงได้ ยิง ยิงได้ ยิงได้ แต่มันไม่ตาย อันนี้ อันนี้ไม่เปิดฮะ หมด มีใครลงมา หนี หนีก่อน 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 เพื่อน โอ้โห ถ้าจะแบบนี้ โอ้โห เล่นยากนะเนี่ย เจ๊ เจ๊วิ่งมา อด ไม่เอาละ อันนี้ ไม่เอาละ <laughs> ไม่ได้ใช้ โอ้ เอาอื่นดีกว่าไหมเนี่ย มีดผมไม่รู้ผมจะจ้วงมันตายหรือเปล่า อึ๊บ ลูกมา ลูกมา ลงมาพวก ลงมา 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 มีดนี่แหละ โอ พี item เพื่อน อ้าว อ้าว เอามีด เอามีดขว้างออกไปทำไมวะเนี่ย แย่เลยทีนี้ เอ้ย อันนี้โผล่ได้ อันนี้นะครับ เป็นเทคนิคหนึ่งก็คือเวลาโผล่งี้ นี่ไง จ้วง เฮ้ย เดี๋ยวไม่เห็นได้ไง <laughs> เก็บปืน เก็บปืน อย่า อย่า ไม่ได้นะ อย่างนี้ อันนี้ลงไปตรงไหน อันนี้ลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้ขึ้นด้านบน ยิง เฮ้ย ลืมเปลี่ยนปืน อุ๊ยจุดเอ้า เริ่มหนึ่งใหม่หมด เริ่มหนึ่งใหม่หมด ยังไงดีเนี่ย ปึ๊บเปิดปิด เข้า ลงทะลุ เออจะ โอ้มันรู้ได้ยังไงนะ โอ้โหติดนานเลย ด่านเดียวเนี่ย ด่านเดียวเนี่ยเนี่ยติดนานเลยฮะ ต้องให้เอาจริง ต้องให้เอา จริงต้องให้เอาจริง ขว้างลง ลงมาลงมา เอ้ย สึกตึงมือมากเนี่ยโอ้ มาไหมมาไหม นี่นี่ไง รัวปืน ไม่ได้ไม่ได้ ระยะระยะไม่ได้ครับ ระยะปืนเราเราเล่นไม่ได้เพราะว่าเขาให้ shotgun มานะครับผมว่าน่าจะต้องใช้ shotgun แหละ ปิด ปิดประตูก่อนปิดประตู อืม นี่ นี่ไง สี่ตัวหนึ่งสองสาม เฮ้ย อ๋ออ๋อข้างบนข้างบน นี่ สองตัวสองตัวผมจะพลาดไม่ได้ผมจะพลาดไม่ได้ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ก็ต้องใช้วิธีนี้ครับ นี่เรียบร้อยสุดท้ายครับผม มันจะน้อยติกผมไหม มันจะน้อยติกผมไหม เฮ้ยเรียบร้อยว่ะ เคลียร์ แบบ ยากเย็น อ่ะเดี๋ยว อย่าบอกนะว่าให้ผมฆ่าหมดนี่ เฮ้ออย่านะ จริงๆด้วยให้ฆ่าหมดนะครับ ผมกลัวมันจะหันมาจ้วงผมมาดิ อันนี้เราเปิด เออ อะถ้าเราเปิดไว้ มันจะไม่เห็นผมไหม หรือเปล่า อย่านะ อย่านะ อย่าเห็น อย่าเห็น เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากด้วย ด่านอะไรเนี่ยโห เรียบร้อยครับ จบด่าน เล่นไปเกือบครึ่งชั่วโมง โตตาย ตายไปสิบตัว อ่า เดี๋ยวนะ เอ่อ นั่งก่อน อ่า ลุก ลุก เออ โอเค วันนี้เดี๋ยวขอจบแค่สองด่านนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เล่นมานานมากครับ ติดด่านสองด่านเนี่ย ไม่รู้ผมจะอาจจะข้ามคลิปไปนานๆ ข้ามคลิปหลายช็อตเหมือนกันนะครับ เพื่อให้คลิปมันสั้นลงนะครับ จะได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง นั่นเองก็ ช่วงนี้นะครับ ดูแลตัวเองด้วย เพราะว่าอากาศที่ผมอยู่เนี่ยหนาวมาก เรียกว่าต่ำสุดเนี่ย เก้าถึงสิบเอ็ด องศานะครับ เรียกว่าต่ำมากนะครับ ก็รักษาตัวเองด้วยนะครับ วันนี้ขอจบคลิป Deadbolt ไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด Dislike แล้วเจอกัน